สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว สามสิบหก แรงครับผม แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ ตัวรถสีสันเดิมๆ รถเครื่องเดิมๆครับผม ช่วงล่างแห้งๆครับ ยางหน้าสวยครับผม ยางหลังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้อีกยาวครับผม รถไม่ผุนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้าครับผม ตราช้างเช่นกันครับผม มีรอยเชื่อมที่ด้านท้ายนะครับ เชื่อมตรงนี้ ด้านหน้าไม่มีที่เชื่อมนะครับผม คันนี้เลขไมล์มาที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติหางหลังไม่กระตุกครับผม เครื่องแจ๋วๆครับผม ท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่ก็แวะมาชมได้ครับที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี Tractor ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ